รถยนต์อัลติสรถแท็กซี่รถอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าไมล์เต็มหรือว่าอาการเสียยังไงเข้ามาซ่อมได้ ดูอย่างคันนี้ฮะ ดูอย่างคันนี้ รถทสเสือ ไมล์ขึ้นรอบแล้วไมล์ขึ้น 999,999 แล้วผมตัดให้เหลือ
จริง
13,900แล้วแต่
จริงๆตัดให้เหลือศูนย์
จริงๆแล้วตัดให้เหลือศูนย์ก็ได้ครับแต่ว่าบางคนเขาก็เอาแค่นั้นพออาการไมล์เสียไมล์กระพริบเปลี่ยนซีเปลี่ยนอะไรพวกนี้ง่ายนิดเดียวครับเดี๋ยวจัดการให้เสร็จสรรพราคาก็เป็นกันเอง ที่อยู่หาง่ายประชาราษฎร์บำเพ็ญ 13ถ้ามาไม่เจอหาสำนักงานเขตห้วยขวางนะ วิ่งจากสำนักงานเขตห้วยขวางวิ่งตรงมาประมาณ 200 ถึง 300 เมตรก็จะอยู่เป็นอู่แท็กซี่
อืม
บริการรถแท็กซี่ด้วยกันเป็นราคาเป็นกันเองราคามาตรฐานแท็กซี่รุ่มมา
อันนี้ก็เป็นพวกไมล์มือสองนะครับไมล์มือสอง
ไมล์มือสอง second hand
มีขายใช่ไหมพ่อ
กรณีรถซ่อมไม่ได้
อ่า
ไมล์มีปัญหาไมล์ช็อต อะไรพวกนี้เกินเยียวยาก็เรามีของเปลี่ยนให้
อืม
ของดีครับของหลุดห้างมา ก็มาดูกันอีกทีครับถ้ามีรุ่นไหนก็ว่ากันไปแต่ส่วนใหญ่ก็ ซ่อมได้นอกจากว่า จะจนปัญญาจริงๆก็
อืม
เปลี่ยนเอา
อ่าครับ
สนใจติดต่อครับเบอร์โทร 081-647-3864 ชวนแท็กซี่ให้เช่า ยินดีต้อนรับนะครับ ชาวสมาชิกแท็กซี่ทั้งหลายหรือว่ารถกระบะรถปิกอัพรถอะไรก็ได้ มาได้เลยครับหาไม่ยากโทรมาก่อนตามเบอร์นี้ได้เลย
อืม
ขอบคุณครับ